เหตุสี่ประการที่พระพุทธเจ้าทำไม่ได้ พระสาวกรูปหนึ่งถามพระพุทธเจ้าว่า ในเมื่อพระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีเมตตา และยังทรงมีฤทธิ์มาก ทำไมจึงไม่สามารถทำให้ทุกคนพ้นทุกข์ได้ พระพุทธองค์ท่านทรงตอบว่า ถึงแม้ตถาคตจะมีฤทธิ์มากเพียงใด แต่ก็มีสี่ประการที่ตถาคตนั้นไม่สามารถกระทำได้ 1. ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมของสรรพสัตว์ได้ ใครสร้างกรรมเอาไว้ไม่มีใครรับแทนกันได้ หากแต่คนนั้นจะต้องรับเอง 2. ปัญญาให้กันไม่ได้ ต้องฝึกฝนเอาเอง ถึงจะเกิดปัญญาได้ 3. ความศิวิไลของธรรมะไม่สามารถที่จะสื่อสารทางภาษาได้ ความจริงแท้ในจักรวาลต้องใช้การปฏิบัติหนทางเดียวเท่านั้น เพื่อพิสูจน์ถึงความจริง 4. คนที่ไม่มีวาสนา อุปมาเหมือนฝน ถึงแม้จะตกทั่วฟ้า ก็ยังไม่เกิดประโยชน์กับหญ้าที่ไร้ราก พระธรรมแม้จะกว้างใหญ่ไพศาล ก็ยากที่จะโปรดคนไร้วาสนา คนที่ไม่ได้สั่งสมบุญญาบารมีมา ต่อให้พระมาโปรดก็ไม่ศรัทธาและไม่เข้าใจ ดังนั้น พระพุทธเจ้าแม้จะมีบุญญาฤทธิ์มากมายเพียงใดก็ตาม แต่ก็ไม่อาจเสกแต่งให้ผู้ใดพ้นจากความทุกข์ได้ ท่านเป็นเพียงผู้ชี้ทางพ้นทุกข์ด้วยธรรมะอันรู้แจ้งที่ท่านค้นพบ และการออกจากทุกข์นั้นมีเพียงหนทางเดียวก็คือ ต้องลงมือปฏิบัติและไปด้วยตนเองเท่านั้น